สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกุมภ์ วันนี้นะคะ จะมาทำนายเดือนประจำมิถุนายน 2566 นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำนายลัคนาราศีกุมเนี่ย เรามาดูดาวยกย้าย กันคร่าวๆกันก่อนนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ที่เรือนสหชะอยู่แล้วนะคะขอโทษทีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ คือดาวพุธเนี่ยนะคะเขาอยู่ที่เรือนสหชะอยู่แล้วนะคะ ก็คือเรือนนี้นะคะ แล้วเขาก็จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุนะคะ วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ 2566 นะคะ แล้วก็ย้ายมาสู่เรือนเมถุนคือบุตตะนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ดาวอังคารนะคะ เขาจะย้ายเข้า ตอนแรกเขาอยู่อาริอยู่แล้วทั้งเดือนนะคะ เขาจะย้ายเข้าปัตตานี 30 มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ก็เหมือนกันค่ะ ย้ายเข้าปัตตานีนะคะ วันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ภพอริทั้งเดือนนะคะ แล้วก็ ดาวอาทิตย์นะคะ จะเข้าสู่ราศี เมถุนนะก็คือภพปุตตะนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ดาวพุธจะเสิร์ชวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะคะ ดาวเสาร์จะมนวันที่ 3 มิถุนายน ถึง 18 มิถุนายน 2566 เสาร์พักนะคะ วันที่ 19 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคม 2566 นะคะ พฤหัสก็ยังเสิร์ชอยู่นะคะ ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ค่ะ ทีนี้เรามาดูดวงการงานของลัคนาราศีกุมกันเลยดีกว่านะคะ การงานของลัคนาราศีกุมนั้น การงานมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะคะ ทั้งการหมุนเวียนการเงินนะคะ เพื่อนำมาลงทุนต่อนะคะ หมุนเวียนเงิน ในงานที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะเข้ามานะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขเรื่องดังกล่าวนะคะ แล้วก็มีปัญหาจากการเดินทางและการลงทุนนะคะ ในที่ไกลนะคะ ต้องเข้าไปแก้ไขนะคะ คนราศีกุมจะเหนื่อยมากในการแก้ปัญหาต่างๆ รวมทั้งระวังโดนหลอกและก็โดนโกงจากเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเนี่ยจะ ผิดนัดชำระเงินนะคะ ทีนี้เรื่องการเงินนะคะ ระวังเพื่อนญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานหยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืนค่ะ มีเรื่องทะเลาะวิวาทเรื่องการเงิน หาเงินจากการพลิกแพลงต่างๆนะคะ หรือการเล่นหุ้นหรือการเล่นการพนันเข้ามานะคะ ความรักนะคะ ความรักช่วงต้นเดือนเนี่ยความรักดีอยู่ค่ะ ปลายเดือนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการห่างกันอยู่นะคะ หรือว่าคู่ครองอาจจะเดินทางไกลนะคะ ส่วนคุณโสดนะคะ มีเกณฑ์เจอเด็กเข้ามาค่ะ ส่วนวันที่ควรระวังนะคะ ที่จะมีเรื่องเข้ามาหรือจุกจิก หรือว่ามีความไม่สบายเนื้อสบายใจนะคะ ก็คือวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 20 วันที่ 21 วันที่ 25 และก็วันที่ 26 ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีกุมมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและ Subscribe ให้ช่องโหรามูเตลูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ